ณใจกลางสงคราม skibidi toilet skibidi dom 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 yes skibidi dom blue deep deep skibidi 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 dom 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 yes yes ชุ่มชุ่มชุ่ม โอ้ย มองหาทางออกอะไรไม่ได้เลยเหรอ อ้าวทำไมเมื่อกี้เราไม่พูดล่ะ ก็เมื่อกี้เราใช้ภาษาใบ้ไง อ๋อโอเค มัน เล็งระยะอีกรอบหนึ่งเมื่อกี้พลาดเป้าไปหน่อย ยิง ปิ้ง skibidi dom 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 yes yes skibidi dom deep deep skibidi dom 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 yes yes skibidi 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 ทุ่งทุ่งทุ่งไงเดียเฮ้ย เอาไงเดียเพื่อน เอานี่แล้วกันเฮ้ย ต่อตัวกันไปต่อตัวกันไปต่อตัวกันไป ไปไป อย่า ไอ้เจ็บไหมเนี่ย ไอ้เฉียอะไรวะเนี่ยตัวคนนี้เรื่องขยับได้ไง แรงสั่นสะเทือนอะไรขนาดนี้โอ้ยเจ็บหลังเลยฉัน นะเจ็บหลังเลยเหรอก็หลังฉันนะเหล็กหลังฉันละหักนะไปสไลด์เหมือนทหาร สไลด์ ยัง ตูม ชาลูกกระสุนอะไรวะ มันไม่ตายไงวะ เฮ้ย โอ้สวยแล้วเรา โอ้ยเฮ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 ้ย ตาย เอ๊ะ มันไปยังไงให้ตายวะนั่นน่ะ หมอ หมอ โอ้ หมอ เงยโอ้ยเขียนอะไรวะเนี่ยวันนี้ เงย ให้เอายาแก้ระงับความ อัปรีขึ้นกลับมาก่อนนะเอายาขอเอายาก่อนขอเอายาก่อน ยาระงับแก้ความอัปรีฉีด ฉีดแล้วโคตรสบายสบายขึ้นเยอะเลยฉัน อ้าวทำไมหมอไออ่ะ ก็พอดีมันเป็นผลข้างเคียงของยา เอาดิ จะไปซ่อม โอ้โห ถ้าซ่อมไว้นู่นไม่ได้อยู่กลางใจกลางเลย เอ้ย ช่วย ซ่อมไว้นี่ก่อนแล้วกัน เฮ้ย เฮ้ยอ่ะ ไอ้ซ่อม ไปยากที่ทางก็แคบ ก็คือ ซ่อมแซมทหารเสร็จแล้วแล้วก็ปิดประตูขังแม่งเลย เชี่ยซ่อมยากชิบหาย เอากระดูกแค่เหล็กหักสองท่อนมันจะเป็นยังโอ้โห
4 นาที
โอ้ย เอาไงดีอะเพื่อนเอาไงดีอะ เฮ้ยเอาไงดีอะเพื่อน เฮ้ย ต้องถอยก่อนไหมอะ แล้วเราเรียกที่พี่จะได้คาเมล่าไหมได้ไหม ตัวได้นะ โอเค เฮ้ยข้างหลังเรียกพี่ได้คาเมล่าเมียนโลเว้ย อ๋อได้ โอเค เดี๋ยวต้องเรียกพี่ได้คาเมล่าแมนหน่อยละ พี่ไทสปีกเกอร์แมนกูบอกให้เรียกทีละคาเมล่าแมนโว้ยโอ้ดูดิพี่ได้คาเมล่าแมน ถ้าได้ยินเสียงนี้แล้ว ช่วยมาช่วยผมด้วยลำแสงพิฆาตลำแสงพิฆาตเสียงปืนปืนนี่ ช่วยด้วยด้วยด้วย อะไรวะเนี่ย เฮ้ยเสียงจากใครเสียงจากใครเสียงจากใคร
ความฝัน
เฮ้ยอะไรวะไงเมื่อกี้ได้ยินเสียงเหมือนคำว่าช่วยด้วย ฮะแค่อาจจะฝันไปเองก็ได้ หลับต่อ โอ้ย โอ้โห แล้วพี่จะได้คำไม่นานไม่จะมาช่วยเราป่ะเนี่ย ไม่รู้อะ
ว่าอย่า
เอาไงดีอะเพื่อนเนี่ย
ก่อนแล้วก็จะมาช่วย
ครึ่งชั่วโมงต่อแม่ ไงเต้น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 เป่ายิงฉุบเป่ายิงฉุบนะ เป่ายิงฉุบเป่ายิงฉุบ เฮ้ยชนะเกมใช่ขอเล่นด้วยดีระหว่างรอพี่จะได้คำไม่เรียมมัน จะไปได้ยังก็จะบุกแกได้ยัง ก็ยังอ่ะ แต่ถ้า Cameraman ยังไม่มา โอ้ย ทำไมมันนานขนาดนี้วะเนี่ย นี่ฉันจะเริ่มบุกกันนะ โอ้ไม่นะมันจะเริ่มบุกแล้ว ใครก็ได้ช่วยพวกเราด้วยเฮ้ยทำไมได้ยินเสียงเหมือน jetpack มาบินมาทางนี้ เงา เงามาแล้วจ้าพวอี วิฮิ ฮะ เดี๋ยว ทำไมมันเหมือนได้ยินเสียงอะไรแตกๆหักๆโอ้ยลงผิดที่ไปหน่อยอะ <laughs> แต่ยังไงแกก็ต้องตายแล้วพอ Skibidi Toilet เงี้ ไปเตะก่อนเลยตัวแรกนะ รวมไปแล้วหนึ่งเหยียบซ้ำสองตัวแล้วก็ตายไปเลยสามตัว โอ้ย ไอ้มันมาแล้วพี่ได้ Cameraman ดีกันแล้วพวกเรา ชู ไปก้อนๆแล้วก็ยิงระเบิดใส่มั่ง เจ็บ นี่ กลับมาได้แล้วแล้วก็เตะเตะไปด้วยโอ้ย ไอ้ยังมีตัวนึงไม่ตายฮะ เดี๋ยวมันตายหมด เออ นี่ไปดีกว่า ไปแล้วน้องๆบ๊ายบายบ๊ายบายเงี้ยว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  บ๊ายบายครับที่ไททัน Cameraman บ๊ายบาย กลับละบ๊ายบาย บ๊ายบาย เย้ พี่ไททัน Cameraman มาช่วยเราก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ยนั่นมันควันอะไรอะ เอเอเอเฮเฮ มาแล้วจ้าปูวิทมากับตัว เฮ้เฮ้ได้บริษัทของพวกแกแล้วสินะ Titan Cameraman ของพวกแกหายตัวไปแล้ว ก็เหลือแต่พวกแกแล้วสินะ โอ้ไม่ โอ้ไม่ พี่ Titan Cameraman มาช่วยผมก่อน กลับมาช่วยผมก่อน ได้เวลา จะยิงลำแสง เฮ้เฮ้ จบ